พระอาจารย์ครับเวลาเราจะไปทำความดีหรือเรียกว่าทำบุญนี่เราจะต้องทำอย่างไรครับมันถึงจะเรียกว่าทำให้บุญมันได้ ผลดีๆนะครับพระอาจารย์
การทำบุญมันมีอยู่สองอย่างนะ การทำบุญอย่างแรกคือการภาวนา อันนี้ไม่เกี่ยวกับวัตถุสิ่งของข้าวของเงินทองไม่เกี่ยวกับบุคคลที่ไหน การทำบุญอย่างที่สองนี้ต้องอิงด้วยอามิตร ผู้จะทำบุญต้องไปแสวงหาของที่ตัวเองจะถวายทานมา เพื่อสนองเจตนา ของนั้นมันต้องเป็นของที่ เป็นสิ่งที่มีความบริสุทธิ์ เอามาแล้วก็ก่อนถวายก็พากันตั้งใจ ระยะที่ถวายอยู่นั้นก็พากันเต็มอกเต็มใจ ถวายเสร็จแล้วมันก็จะเกิดความภาคภูมิใจเกิดขึ้นนะ
แสดงว่าก่อนทำนี้ต้องมีความตั้งใจ เช่นเตรียมตัวเต็มที่เลยเราตั้งใจ
ใช่
เตรียมอาหารไปถวายที่วัด
ใช่
เสร็จแล้วตอนที่ ระหว่างทำก็คือตอนที่ไปประเคนเราก็มีความเรียกว่าเต็มใจ ที่จะประเคน
ใช่ ใช่
พอเราประเคนเรียบร้อยเสร็จปั๊บเราก็มานั่งรู้สึกภูมิใจที่เราได้ทำความดี
ใช่ ความภาคภูมิใจมันจะเกิดขึ้นเองนะโดยที่เราไม่ได้นึกคิด ภาคภูมิใจในการให้ทานของตัวเองจิตใจมันก็จะอบอุ่นขึ้น
แล้วพอกลับไปแล้วเนี่ยผมกลับเอามาระลึกซ้ำบ่อยๆอย่างนี้จะมีประโยชน์ไหมครับพระอาจารย์
โอ้ระลึกซ้ำอยู่บ่อยๆนี้เป็นการ หนึ่งคือเตือนตัวเองสอง มันก็จะมีภาคความภาคภูมิใจตามมาสาม บุญนั้นก็จะ เป็นสมบัติของใจเป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนของใจอยู่ตลอดนะ ให้นึกอยู่บ่อยๆสิ่งที่เราทำดีนี่ให้นึกอยู่บ่อยๆการนึกอยู่บ่อยๆนี้ก็คล้ายๆกับว่าภาวนานั่นแหละ มันบุญเกิดขึ้นอยู่ตลอดที่เรานึกอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าบุญกับจิตใจสัมพันธ์กัน
พระอาจารย์ครับคือเหมือนกับว่าถ้าเวลาทำบุญนี่เราระหว่างหวังผลกับไม่หวังผลอย่างไหนจะเหมาะสมกว่ากันครับพระอาจารย์
มันก็มีคุณค่า เท่ากันนั่นแหละ จะหวังผลมันก็สิ่งตอบแทนมันก็เท่ากับ สิ่งที่เราให้ทาน หวังผล มันก็เป็นสิ่งที่ ทำยังไงมันก็เกิดตามเหตุตามปัจจัยอยู่แล้วล่ะ
อ๋อเรียกว่าหวังก็ได้ไม่หวังก็ได้
แต่ หวังก็ได้ไม่หวังก็ได้
อ๋อ
ดังนั้น พระพุทธเจ้าถึงให้พวกเราสร้างเหตุให้สมบูรณ์ ไม่ต้องไปหวังผลอะไร อย่างเช่น พ่อของพวกเราเนี่ย สอนให้พวกเราปิดทองหลังพระประธาน
หมายถึงในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ใช่
สาธุครับ
ไม่ได้อวดโอ้อวดใคร ไม่ได้หาชื่อหาเสียงกับใครที่ไหน ปิดทองหลังพระประธาน จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อ๋อก็แปลว่าเวลาเราทำความดีทำอะไรต่างๆเราก็ไม่ต้องไปประกาศอะไรทั้งสิ้น
โอ้ ไม่ประกาศแล้ว ไม่ประกาศให้ใครทราบนั่นแหละดีที่สุด เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบในการทำบุญ ประกาศนั้นมันแอบแฝงด้วยการอยากได้ชื่อเสียงอยากได้คะแนนนิยมอยู่นะ ดังนั้น
แต่ผมสังเกตเวลาไปต่างจังหวัดเขามักจะมีการประกาศแสดงว่านั่นยังไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่ ตรงนั้นไม่ถูก แต่เขาก็เอานะ คนประกาศก็ไม่รู้ คนมาให้ทานก็ไม่รู้ ทั้งคนประกาศทั้งคนให้ทานไม่รู้ก็ประกาศกันอยู่นั่นแหละ
บางทีต้องย้ำด้วยนะครับว่าต้องประกาศเพราะยังไม่ได้ประกาศแสดงว่านั่นก็คืออาจจะยังเข้าใจแบบไม่ชัดเจน
ใช่ ไม่ชัด ไม่ชัด พระพุทธเจ้าบำเพ็ญตนเนี่ย ไม่ได้ใช้เครื่องขยายที่ไหนประกาศเลย จนมาเป็นพระพุทธเจ้าได้ ก็คือปิดทองหลังพระประธานนั่นแหละ ไม่ได้ทำให้ใครรู้ใครเห็นนะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกัน ทำอะไรลงไปอย่าอยากได้ชื่อเสียง อย่าอยากได้คะแนนนิยมจากคนนั้นคนนี้ มันเด่นใน ตัวของมันเอง การทำความดีนะ การให้ทานนี่มันเด่นอยู่ในตัวของมันเอง การประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีนี่มันเด่นอยู่ในตัวของมันเอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า ได้รับคะแนนการยกย่องจากข้างนอกเสียเมื่อไหร่อ่ะ
ครับสาธุครับ